ครับสวัสดีครับท่านถนอมท่านจิมมี่ครับและคุณลัดดาครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ต้องขอบคุณท่านประสานท่านกรุณาเสียสละแวบออกมาจากห้องครม.มาคุยตรงนี้นะครับก่อนอื่นก็เมื่อท่านช่วยเหลือชาวบ้าน
ค่ะ
ได้รับการแก้ปัญหาก็ต้องบอกกลับให้ท่านได้ทราบนะเพื่อท่านจะได้ช่วยคนต่อไปด้วย
อืม ถูกต้องค่ะ
<laughs> ท่านประสานนะครับ
ครับผมยินดีครับยินดีครับท่านถนอมครับท่านจิมมี่
คุณพิรัตดาเนี่ยปีไหนนะตอนนั้นแจ้งเรามาปี63เนาะใช่ไหม63หรือ 64
ใช่ค่ะ 664 64ค่ะ
64 64แต่เหตุเกิดปี63นะครับว่าลูกสองคนเนี่ยถูกทหารยศจ่าเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยศจ่าคนหนึ่งซึ่งรู้จักกับสามีนะครับบอกว่าเราจะฝากลูกให้ไปเรียนโรงเรียนขนส่งฐานบกถูกไหม
นั่งโรงเรียนช่างฝีมือทหารค่ะ
ช่างฝีมือค่ะ
ช่างฝีมือทหารจากเดิมก็เรียนขนส่งฐานบกอยู่แล้วก็
อืม
ใช่ค่ะ
ฝากให้แล้วก็เรียกเงินไป ลูกชายคนนี้โดนไปเท่าไหร่ครับ
2 ล้านกว่าๆค่ะ
เบ็ดเสร็จเด็ดขาด 2 ล้านกว่าส่วนลูกชายคนเล็กอีกคนนึงนะครับบอกว่าเดี๋ยว
ก็หลอกเหมือน
ลูกชายคนเล็ก
จะฝาก
กัน
ประมาณ30,000กว่าๆค่ะรวมกัน2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่าแต่ลูกชายคนเล็กเนี่ยคนคนเดียวเนี้ยหลอกบอกว่าจะให้เข้าโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้าเนาะ
อืม
ๆค่ะ
แล้วลูกทั้งคู่เนี่ยคือพอดีวันช่วงโควิดระบาดก็บอกว่าตอนนี้ได้เรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้าแล้วนะคนเล็กนะส่วนคนโตเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารแล้วนะแต่ทั้งคู่ต้องเรียนออนไลน์นะเพราะว่าช่วง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
โควิดระบาดเพราะเด็กเรียนออนไลน์กันทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็หลงเชื่อว่าโอเคตอนนี้ลูกเรียนออนไลน์แล้วก็ส่งการบ้านให้เด็กทำตลอด
อืม ถ่ายรูปถ่ายคลิป
ตัวเล็กก็ทำพี่คนโตก็ทำตัดผมทรงทหารเข้าแถวเคารพธงชาติตลอดแล้วส่งงานตลอดแล้วก็ส่งงานมาตลอดตรวจงานตลอดใช่แน่เลยปรากฏว่า สุดท้ายก็จะหลอกต่อพอได้เงินไปแล้วยังไม่พอเนี่ยมิจฉาชีพเหมือนกันทุกอย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็ไม่ยอมเลิกนะหลอกได้หลอกอีกหลอกจนกระทั่งนาทีสุดท้ายก็บอกเนี่ยลูกได้โควต้าจะเป็นเข้าโรงเรียนนายร้อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พอได้โควต้าโรงเรียนนายร้อยปั๊บจากโรงเรียนช่างฝีมือทหารเข้าโรงเรียนนายร้อยก็หลอกคุณแม่พาลูกไปที่โรงเรียนนายร้อยจปรที่สามพรานที่
นครนายกให้ไปนอน
นครนายก
อืม
รีสอร์ทใกล้ๆค่ะ
ไปนอนอยู่รีสอร์ทใกล้ๆว่าก็จะพาไปมอบตัว
ทำเนียนมากเลยนะ
เรียกเก็บเงินอีกนะเรียกเก็บเงินอีกปั๊บสุดท้ายก็บอกก็รอแล้วรอเล่าก็ยังไม่ได้มอบตัวเสียทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เลยปรึกษากับเพื่อนกับอะไรคุยกับเพื่อนหรือญาติที่ขายของด้วยกัน
ค่ะ
เพื่อนที่ขายของด้วยกันก็บอกให้ติดต่อมาที่รายการนี้
อืม
นะครับเราได้ทราบความว่านี่คือการหลอกลวงนะครับเป็นการกระทำที่โดยไม่ชอบหลอกลวงก็เลย
ใช่ค่ะ
อ้างว่าเป็นทหารก็ตรวจสอบว่าเป็นทหารจริงก็เลยได้แจ้งเรื่องนี้กับท่านประสานหวังรัตนปราณีท่านก็ได้กรุณาดำเนินการประสานทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยทหารนะครับและตรวจสอบว่าตรงนี้ที่อ้างว่าเป็นนายทหารติดตามทั้งนายกบ้างลุงป้อมบ้างอะไรบ้างเนี่ยท่านประสานตรวจสอบแล้วก็ไม่พบเป็นการแอบอ้างทั้งหมดถูกไหมครับท่านครับ
ครับใช่ครับครับนี่คือความจริงครับ
แอบอ้างทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับสุดท้ายท่านก็ช่วยประสานงานแล้วก็เราก็ประสานท่านอาจารย์ณรงค์ศิรสันอัยการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายก็ช่วย
อืม
นะครับก็ให้ไปแจ้งความนะครับร้องทุกข์กล่าวโทษอาจารย์ณรงค์ก็ช่วยทำสำนวนให้ทำให้ทุกอย่าง นะครับแล้วก็พอจะออกหมายจับตามเรื่องไปที่สน.บางเขนเจ้าของท้องที่ก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยขยับนะ ไม่ค่อยขยับท่านประสานก็ติดต่อผู้การโดยตรงเลยนะครับคดีนี้ขยับวันรุ่งขึ้นขยับออกหมายจับ
ค่ะ อืม
ก็ไปตามจับได้คดีขึ้นศาลนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วจนปีนี้วันนี้คุณรัตดาโทรมาบอกว่า พี่ คดีหนูเขาตัดสินแล้วนะเขาตัดสินเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ตัดสินเมื่อวานค่ะวันที่30 มกราค่ะ
จำเลยกี่คนนะครับเพราะว่ามันพ่วงชุดใหญ่
สอง สองคนค่ะ
จำเลยสองคนผัวเมียหรือเปล่าหรือว่าใคร
ผัวเมียค่ะ
อืม
อ๋อโดนทั้งผัวทั้งเมียแล้วไอ้เครือข่ายเขาล่ะที่ร่วมกันอ้างว่าเป็นอาจารย์ติดต่อมาอะไรนะพวกนั้นล่ะ
อ๋อเขาน่าจะเป็นเขาที่ปลอมเป็นบุคคลอื่นนะคะ
อ๋อคือเขาทำกันเองหมดเลย
อืม ก็สองผัวเมียเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นว่าอันนี้เป็นอาจารย์นู่นตันเป็นผอ.นี่คนเป็นคนนี้เป็นคนนั้นแต่ว่าสองคนนี้ทำเองหมดเลย
อืม
ใช่ค่ะ
โอ
อืมเป็น้ขบวนการสองคนเนี่ย
ยนี่มันยิ่งกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ
เออสับแบบสับเปลี่ยนเดี๋ยวเป็นตรงนี้ตรงนี้
สับเปลี่ยนตำแหน่งได้เร็วมากนะครับสุดท้ายติดตามขยายผลก็เป็นผัวเมียทั้งคู่นี้นะเป็นทหาร
เออ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่โรงบ้านพักทหารด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายก็ทางหน่วยทหารก็สั่งให้ออกเลยนะทหารก็จัดการลงโทษเหมือนกันไล่ออกจากที่ห้องที่พักเลยนะตำรวจ
ใช่
ค่ะ
ดำเนินคดีนะครับตกลงเป็นผัวเมียคู่นี้ศาลตัดสินเมื่อวานศาลตัดสินว่า
ค่ะ ให้จำคุก20 ปีค่ะ
จากทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมดที่ศาลบอกคือหนูพูดได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
106 ปีค่ะ
106 ปี นี่ตามหลักกฎหมายนะจำคุกลงรวมแล้วทุกกรรมต่างกรรมต่างวาระทุกกรรมรวมกันรวมกันรวมกันเสร็จปั๊บกี่กระทง106 ปีแต่ว่าทั้งนี้จำคุกจริงไม่เกิน20
ค่ะ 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 ก็ ค่ะ
ปี อย่างเงี้ยตามนี้ตามกฎหมายนะตกลงโดน20
ค่ะ
ปี
ค่ะ
แล้วค่าเสียหายแล้วเราเรียกไปเนี่ยศาลสั่งยังไงครับค่าเสียหาย
ศาลก็ให้รับผิดชอบค่ะแต่หนูกำลังขอคัดคำพิพากษาค่ะ ไปบังคับคดียึดทรัพย์อะค่ะ
ให้ มีเงินเท่าไหร่เราเรียกไปเท่าไหร่ค่าเสียหายทั้งหมด
ตามที่เรียก2,100,000กว่าๆเลยค่ะแล้วก็มีพร้อมดอกเบี้ยค่ะ
2 ล้าน 1พร้อมคือทั้งหมดที่เอาเราไปหลอกเราไปนะบวกดอกเบี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งจำเลยรับสาภาพหรือปฏิเสธล่ะ
รับสารภาพค่ะ
คดีนี้ รับหมดเลย
ค่ะ
หลักฐานมัดตัว
แล้วจะยอมชดใช้ไหมเงินเนี่ยจะใช้ไหมหรือว่าไม่ใช้ต้องไปสืบทรัพย์บังคับคดีเอา
ต้องไปสืบทรัพย์เอาค่ะ
อืม ค่ะ
นะครับ ซึ่งถ้าตัดสินเมื่อวานนี้อาจจะต้องรอดูว่าเขาจะอุทธรณ์อีกหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รออีก30วันเนาะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างที่ จริงๆคุณลัดดาเองตอนแรกก็เป็นกังวลนะครับว่าเอ๊ะเราไปสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วมันแอบอ้างผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
อืม
นะครับเราจะไหวไหมมันจะดีหรือเราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ก็บอกสู้นะเดี๋ยวถ้าคุณสู้ผมสู้เราช่วยกันอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
ณรงค์ช่วยทางกฎหมายทำสำนวนให้ท่านประสานหวังรัตนปราณีท่านกำกับดูแลท่านติดตามให้ไม่ทิ้งเลย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับจนกระทั่งออกหมายจับและตำรวจก็จับให้แล้วก็เอาตัวไปขึ้นศาลเป็นไงคุณลัดดาที่สู้มาทั้งหมดเนี่ยครับอยากจะบอกใครบ้างอยากจะขอบคุณใครบ้าง
ค่ะ ค่ะหนูขอขอบคุณเลยนะคะ คือหนึ่งระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาคือบอกเลยว่าหนักมากค่ะแล้วก็มีพี่ถนอมให้กำลังใจตลอดให้หนูสู้ แล้วก็อาจารย์ท่านอัยการณรงค์คือช่วยทำทุกอย่างทั้งเรื่องคดีคือให้คำปรึกษาทุกอย่างนะคะแล้วก็หนูขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่คือขอขอบคุณท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและท่านประสานหวังรัตนปานีขอขอบคุณพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานขอขอบคุณผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ขอขอบคุณผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลบางเขน ขอขอบคุณผู้บัญชาการโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ขอขอบคุณเจ้ากรมกำลังพลทหารบกและท่านที่ช่วยเหลือหนูตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ไม่เคยทิ้ง
อืม อืม
ท่านอัยการณรงค์ศรีอสันท่านพาดลหน่วยสืบสวนกลาง ท่านนฤดลสุขมารองจเรทหารบก ท่านพันเอกเสถียรศิริเพชรผู้อำนวยการกองการบินศูนย์การเครื่องย้ายกองทัพบกและพี่สันติคุณโนที่ยื่นมือช่วยเหลือหนูติดต่อพี่ถนอมและที่ขาดไม่ได้เลยหนูขอบคุณพี่ถนอมรายการ
อืม อืม
NBT ที่ทำให้หนูสู้จนถึงทุกวันนี้ และหนูอยากขอบคุณรายการที่ช่วยเหลือ
อืม
รายการสถานีไทย PBS รายการถกไม่เถียงช่อง 7รายการช่อง 3ที่ดันข่าวหนูให้ขึ้นมาได้รับ ให้คนผิดได้รับโทษจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็ต้องขอบคุณสื่ออื่นด้วย
ใช่ค่ะถูกต้อง
เพราะว่าคุณลัดดาติดต่อมาบอกว่าช่องนั้นช่องนี้ติดต่อมาให้หนูไปออกทีวีไปไหมบอกไปเถอะช่วยกันนะครับเรา
อืม ค่ะ
NBT เราเป็นสารตั้งต้นให้ที่เหลือสื่ออื่นช่วยต
ตีแผ่
ีโหมประโคมข่าวให้นี่เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งที่สุดคดีก็นำมาสู่การตัดสินของศาลเมื่อวานนี้ แล้วคุณลัดดาก็จำได้หมดใครช่วยบ้างนะครับตกลงลูกชายนี้ก็ได้เข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารทางทหารเขาช่วยใช่ไหมตกลงสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ท่านผอ.เขาทางทะเลเขาก็ช่วยให้เข้าโรงเรียนขสทบค่ะขนส่งอะค่ะ
เอาก็ กลับมาเข้าที่เดิมกลับมาเข้าที่เดิมใช่ไหมก็แล้วกลับมาที่เดิมก็คือเรียนต่อไปเลยใช่ไหมไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม
ที่เดิม ค่ะ ใช่ค่ะ เรียนต่อไปเลยใช่ค่ะเรียนต่อขึ้นปี 2ได้เลยค่ะ
คือน้องเขาเรียนขสทบอยู่แล้วแล้วพอถูกหลอกออกไปนะครับทีนี้ทางโน้นโอเคเราไม่ได้ไปสอบจริงก็กลับมาต่อแล้วก็ไปต่อได้เลยนี่
ใช่ ใช่
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณมากเลยขสทบนะ
ใช่ ยังจำคลิปได้ที่คุณแม่ส่งรูปส่งภาพมาให้น้องเขาตั้งใจมากๆ ตั้งถ่ายคลิป แล้วต้องมีการวิดพื้น มีการแบบ
ใช่ทำเหมือนจริงทุกอย่างใช่หลอกจนเนียนสนิทและใครก็เชื่อเนาะ
ทำแบบเหมือนจริงค่ะ ความรู้สึกน้องๆตอนนั้นด้วยนะคะคุณแม่
นะครับท่านประสานเป็นไงครับเรื่องนี้ฟังแล้วนี่ก็ต้องท่านเองท่านประสานนี่ต้องประสานทั้งท่านสวยเช่ท่านประสานให้หมดเลยครับท่านครับ
ครับก็ ครับผม
ประสานจริงๆค่ะ
ก็ดีใจครับก็ดีใจนะครับดีใจที่ ทางท่านรายการท่านถนอมเองเนี่ยท่านจิมมี่เนี่ยได้ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับส่วนผมเนี่ยก็ในฐานะที่ เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีของท่านรองนายกประวิตรเนี่ยนะซึ่งท่านมีนโยบายชัดเจนครับว่าไม่อยากให้ประชาชนต้องได้รับความเดือดร้อนจากมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับ
ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับท่านถนอมและท่านจิมมี่นะครับที่ได้ช่วย
ครับ
ค่ะ
กัน รักษาความยุติธรรมให้กับสังคมเรานะครับ ครับ ครับต้องขอบพระคุณมากนะครับคุณระดาครับขอบคุณด้วยครับ
คุณรัตดาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ
ครับครับผม
ขอบคุณท่านประสานนะตอนนี้ผมขอบคุณท่านก่อนนะท่านประสานให้คุณรัตดาอยู่ผมอีกนิดนึงขอบพระคุณครับท่าน
ครับผมครับได้เลยครับได้เลยครับได้ครับ
ได้
ครับสวัสดี
ได้ครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านประสานไม่เคยปฏิเสธเลยทั้งหน้าไมค์หลังไมค์ติดต่อบอกท่านไปท่านก็ให้ผู้ช่วยเก๋นะครับรับรายละเอียดแล้วก็ประสานส่งต่อ
ค่ะ น้องจะได้ยินพี่ถนอมโทรตลอดได้ครับได้ครับ
ครับ เนี่ยผมมาเจอท่านที่ช่อง
พี่ถนอมได้ครับ
NBT เนี่ยนะครับก็เจอกันคือผมถึงวันนี้ผมยังนึกไม่ได้ว่าผมเจอท่านที่ไหนพอเห็นหน้ากันปั๊บเนี่ยคือทักกันเลยอ่ะ ผมก็เรียกอาจารย์เลยแกก็เข้ามาพุ่งใส่ผมเลยโดยที่แต่ยังทวนไม่ได้ว่าเจอกันที่ไหนมาก่อน
ค่ะ พรหมลิขิต
และสุดท้ายท่านก็ภาวนาตัวบอกว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือประชาชนบอกมาเพราะงั้นทุกเรื่องผมก็ส่งท่านหมดไปถึงท่านพลเอกประวิตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณรัตดาก็นะก็ยังขายของอยู่ไหมทุกวันนี้ยังขายอยู่ไหม
ค่ะ ค่ะ มาของเหมือนเดิมค่ะ
ยังขายอยู่นะสามีล่ะเป็นไงบ้างสามี
ค่ะ ก็ขายของช่วยกันค่ะเพราะว่าต้องใช้หนี้
เพราะวันนี้คือ2 ล้าน 1นี่คือเงินที่ไปหยิบยืมเข้ามาเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต้องสู้ต่อ
ใช่แล้วลูกคนเล็กล่ะได้เข้าเรียนที่ไหนคนเล็ก
คนเล็กก็สอบติดโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้าเองค่ะ
อันนี้เขาสอบได้เองนะ
ค่ะ
อืม
ยินดีด้วยนะคะ
คือเข้าใจแหละว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยอะไรที่จะดีที่สุดสำหรับลูกพ่อแม่ลำบากสายตัวแทบขาดถ้าทำให้ลูกเขาได้สิ่งที่เขามุ่งหวังหรือเราอยากให้เขาเป็นได้เขาได้พร้อมจะเสียทุกอย่างพ่อแม่เหมือนกันหมด
ใช่ค่ะความรัก
นะครับใช่ถ้าลูกติดคุกไปฆ่าคนตายไปลักทรัพย์เขาตายเนี่ยพ่อแม่ก็วิ่งเต้นที่จะให้ลูกเนี่ยพ้นจากความผิดนะทำทุกอย่างนะอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะ
ค่ะ ในการที่จะดูแลปกป้อง
เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะแต่ว่าในขณะเดียวกันเราเองก็ต้องตระหนักสิ่งเหล่านี้นะครับว่า
ค่ะ
มันมีคนที่หลอกลวงหากินนะครับใช้ความสนิทสนมกันอะไรกันเนี่ยนะครับวันนี้ คุณรัตดาจากวันที่อาจจะไม่เคยต่อสู้กับเรื่องพวกนี้มาก่อน อาจจะรู้สึกเป็นกังวลมาตั้งแต่ต้น นะครับจนที่สุดวันนี้ก็เดินหน้าได้อาจารย์ณรงค์ช่วย
ค่ะ
ทำเหมือนกับยิ่งกว่าทนายความเนาะอาจารย์ณรงค์เนี่ยทำสำนวนให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อัยการทำสำนวนให้หมดแล้วให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะตั้งแต่วันแรกเลย
อาจารย์ยังพูดแซวกับผมเลยบอกพี่หนอมพี่หนอมนะพี่หนอมช่วยทีทางนี้ทุนช่วยนะช่วยนะให้ประสานช่วยทีนะเดี๋ยวทางโน้นมันจะมายิงหัวพี่
คือตั้งแต่วันแรกที่อาจารย์ณรงค์มารับเรื่องในรายการเลยจำได้เลยอาจารย์ณรงค์บอกว่า
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อัยการช่วยได้จะช่วยครับพี่ถนอมจะช่วย
ครับ เนี่ยอาจารย์ก็ยังบอกผมมาพอดีอาจารย์ติดประชุมว่าจะชวนอาจารย์มาคุยด้วยติดประชุมแก้ปัญหาหนี้นอกระบบอยู่นะครับอาจารย์บอกว่าไม่เป็นไร
ค่ะ อืม
เดี๋ยวคุณรัตดาเดี๋ยวเราคัดสำนวนมาแล้วก็ดูว่าเขาจะอุทธรณ์ไหมถ้าไม่อุทธรณ์คดีถึงที่สุดพอถึงที่สุดเสร็จปั๊บเนี่ยจะต้องเข้าสู่การสืบทรัพย์บังคับคดีเดี๋ยวอาจารย์ณรงค์จะขออัยการอาสามาช่วยอีกครับยังไม่จบนะฮะยังช่วยต่อนะคุณรัตดานะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อย่าลืมติดต่อไปบอกอาจารย์ด้วยนะ
ค่ะค่ะติดต่อตลอดค่ะอัยการไลน์หาเขาก็ทักตอบตลอดเลยค่ะ
ครับผมครับเอาละครับสู้ต่อนะสู้ต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
นะสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ